ตอนนี้เดินหาอะไรอยู่ครับ
เดินหาผู้โชคดีครับ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ สถานีนครบาลหัวหมาก ผู้โชคดีก็อยู่แถวนี้เลยไปอยู่ร้านเซเว่นครับ
สามสิบประจำวันนี้ทองคำครับ
ตัน ขโมยกินเลยเหรอครับ
ทีมไม่ได้ขโมย
ขโมยชิม
ขโมยจังไหนหรอก ไฟสว่างขนาดนี้คนตั้งเยอะๆตรงนี้ก็เกินไป เอาแบบไม่มันอ่ะ
ได้ได้ได้
ตันเตลบ
เนี่ยมันที่ย่างใหม่ๆนะ
ครับ รูเหลืองครับรูเหลือง
นะรูเหลือง
ขายอยู่ที่หน้าตลาดกกทครับตลาดนัดพอเพียงครับเด็กผีครับเด็กผีครับครับแมนยูครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ช่วยถ่าย liverpool โดนปิ้งหน่อยครับ
โอ้โหโดนแล้วกระทืบไลท์ให้เลยครับ liverpool โดนปิ้งครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายหน่อยสิเร็วเร็วไปให้แฟนดู
เดี๋ยวผัวเหิงทำไม
ไม่เหิง
ไม่เหิงเหรอ
ผัวหนูกินอิชิตันวันละห้าหกขวด
โอ้โห ขณะนี้มาอยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นจะมาซื้อซาลาเปากับขนมจีบ มาหาผู้โชคดีเขาชื่อแสบแต่ไม่ได้เป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นนักศึกษาไม่ได้เป็นแม่ค้าไม่ได้เป็นลูกค้าแต่เป็น อะไร เอฟ ซี และ เอฟ ซี คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปครับไป นี่คือการปล้นนะครับนี่คือการปล้นนะครับขอปล้นนะครับปล้นปล้น แล้ว
ได้รวยป่ะได้รวยเป็นอย่างเขามั่ง
อ้าวครับ
ใครรู้ตัวว่าแสบออกมาเลยฮะ
ชื่อแสบอ่ะใครชื่อแสบ คุณแสบมากคุณทำอะไรเอาฝามาให้ผมทำไม
เอาขึ้นไปครับ
เอาขึ้น
มันอร่อยมาก
โอเคไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว แล้วคุณเป็นอะไรกับเซเว่นนะครับ
เป็น เอฟ ซี ครับผม
เอฟ ซี อ่ะก็เขารู้จักแต่ เอฟ ซี ฟุตบอลฟุตบอล เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยแล้ว เอฟ ซี เซเว่นคืออะไร
ผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการเขตครับผม
คุณหมดสิทธิ์ที่จะได้รางวัลเพราะว่าคุณทำงานอยู่ที่เซเว่น
ครับผม
เออพนักงานเซเว่นไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลไม่ใช่เหรอครับ
พี่พงษ์งวดรวยเปรี้ยงงวดที่สามสิบเช็คมาละผู้โชคดีเป็น เอฟ ซี เซเว่น
สี่เซเว่น
เป็น เอฟ ซี ของเซเว่นเลย พี่ว่าจะมีประเด็นอะไรไหมถ้าเป็นพนักงานเซเว่นได้นะเพราะของเราเนี่ยพนักงานอิชิตันไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้องอ่ะ
ใช่แต่เซเว่นเนี่ย
แต่เซเว่นก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียของเราอยู่แล้ว
แต่เขาก็เป็นตัวกลางคนขายนะ
การส่งฝาเนี่ยสมมติฝาไปอยู่ที่ใครหรืออะไรที่เกี่ยวข้องอ่ะ มันมีสิทธิ์เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรได้ ใช่ไหมแต่เนี่ยสิทธิ์ใครสิทธิ์มันมือถือมาใครเงี้ยส่งมาเนี่ย
เพราะว่ากินปุ๊บก็คือ
ใช่ไหม
ที่เขาแล้วส่งรหัสเลย
เออแล้วจะมาบอกแค่เกี่ยวข้องคนเกี่ยวข้องกับเรา มันมันเยอะมากนะ มันจะเอาอะไรมาด้วย
หมื่นเป็นแสน
ใช่แล้วก็จับขึ้นมาทุกคนก็มีสิทธิ์ส่งได้เพียงแต่ว่าเว้นว่าพนักงานเราเท่านั้นที่มันตรงๆชัดเจนจะเกิดพนักงานเซเว่นไม่ได้เอาแล้วพนักงาน ที่อื่นได้ไหมล่ะที่ขายของเราทั้งหมด
ไม่คงแม่ค้าที่แบบ
เออที่ขายของเราอีก
ขายของเรา
นะทุกคนตายมันก็ บริษัทที่เกี่ยวข้องอ่ะมันก็จะเป็นซัพพลายเออร์ใช่ไหมเอเจนซี่ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมบริษัทที่คู่ค้าหรืออะไรเนี่ยก็มันมันถูกยกเว้นอยู่แล้วตรงนี้มันมันไม่เกี่ยวแล้วมันไม่ มันอาจจะไม่เหมือนการส่งฝาอย่างที่ที่อย่างที่บอกอ่ะมันชัดเจนนะอย่างที่บอกอ่ะใครส่งมาก็สิทธิ์ใครสิทธิ์มันอ่ะมันไม่ได้ฝาไปอยู่ผู้เกี่ยวข้องเขาผู้เกี่ยวข้องคืออาจจะเป็นคนเก็บฝาให้เราหรือตัวแทนอะไรเงี้ยเอออันนั้นอาจจะมีมีโอกาสเสี่ยงเท่านั้นเอง ประเด็นนี้ไม่น่าจะก็น่าจะเขาก็ส่งมาก็น่าจะได้อยู่แล้วที่อะไรที่ส่งมาก็ได้ตามนั้นแหละที่บอกจะโทรเลย นะทุกคนโอเค
เดี๋ยวโทร
นะตามนี้นะ
บอกคุณตันนะพี่ผู้โชคดี
ได้หรือไม่ได้ครับ ถ้าคุณทำงานที่อิชิตันนะ
ครับ
คุณถึงจะมีฝาคุณจะเป็นผู้โชคดีคุณก็ไม่ได้ตังค์ บังเอิญเซเว่นไม่เกี่ยวผมไม่ได้ถือหุ้นเซเว่นฮัลโหล ฮัลโหล how are you? Fine, thank you. Bye bye.
แล้วโทรบัตรประชาชนก่อนเก้าศูนย์สามหก หนึ่งศูนย์เจ็ด
ถูกต้องไหม
หนึ่งเก้าครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทำงานเซเว่นกี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณสิบสามปีครับ
อยู่เซเว่นสิบสามปีเบื่อยังครับ
ผมเบื่อเซเว่นแล้วครับผมอยากลาออกแล้วอยากลาออกแล้ว
จริงเหรอพูดจริงหรือพูดเล่น
พูดเล่นครับ
รู้ใช่ไหมผู้บริหารชื่อปิยวัฒน์
ครับผม
รู้จักใช่ไหม
ครับ
ขอพี่บอกว่าเราเบื่อเซเว่นแล้ว อยากจะลาออกอยู่แล้ว
รักองค์กรครับ
ตั้งองค์กรใช่ไหมตั้งแต่หนึ่งตุลาถึงวันนี้ส่งไปทั้งหมดกี่ฝาแล้ว
ก็ประมาณเกือบยี่สิบครับแต่ว่าเกือบยี่สิบฝา
วันหนึ่งส่งกี่ฝาครับ
วันละฝาซื้อที่นี่แหละ
ซื้อที่นี่ด้วย
มาตรวจ
ซื้อใน shelf ตรงนี้เลย
ครับผมมาตรวจร้านแล้วก็ซื้อ
อ๋อมาตรวจแล้ว
แต่แล้วตอนนี้ก็ซื้อกิน
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเราทำโปรโมชั่นกับเซเว่นมาเป็นสิบปีแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ยกแก๊งเลยพนักงานเซเว่นยังไม่เคยคนไหนได้รางวัลแม้แต่ครั้งหนึ่งคุณเป็นคนแรกที่ได้รางวัล
เพราะคุณตันให้จริง
อ่าฮะให้จริงนะ
ครับผมยังไม่เห็นรางวัล
ใครบอกให้จริงคุณอย่ามาพูดเองเลยผมไม่ให้ มาขอเสียงตบมือหน่อย เกิดมาไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคย
ทองทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทกี่แท่งไม่รู้
ไม่ยังไม่เคยรู้เลย
อ่ะก็ยังเอาไปแท่งเดียวพอไง โอเคไหม
เดี๋ยวต้องไปชั่งดูก่อน
พอยัง
ยังครับ
หมดแล้ว
โอ้ยไปซ่อนที่ไหนหรือเปล่าครับ
ไม่มี มีไหมมีซ่อนไหม
มีทำไมไม่เต็มกล่อง อ่า
หนึ่งสองสาม
ขอเสียงคนดิช้าหน่อย
อ่ะตกลง คุณแสบผู้โชคดีได้ทองหนึ่งล้านจะเป็นคนเลี้ยงเราทุกคนคนละหนึ่งขวดแล้วขอให้พวกเราทุกคนได้
หนึ่งล้าน
ได้กันหมดยังครับ
ชีวิตอยู่ได้ก็มาม่าหมูสับปลาโจ๊กหมูสับประจำครับวันละขวดก็ได้เมียไม่ต้องส่งเยอะก็ได้ขวดสองขวดถ้าโชคดีก็ได้เองเหรอใช่ปะ
ครับผม ครับผมโชคดีคือเราก็ไม่หวังผลอะไรไงคือ
บอก อ่าไม่หวังไม่หวังผลอ่าขอเกินก็ได้ทำไม
คือ ใน ไม่ไม่ใช่
เราไม่หวังอยู่แล้ว
คือถ้าหวังแล้วมันมันจะไม่ค่อยได้ไงครับ
อ๋อหวังแล้วไม่ค่อยได้
คือเวลาเราส่งครับผม
วิธีวิธี
ครับผม
หวังแล้วไม่ได้เอาง่ายๆหลักการก็คือ เวลาเราจะไม่ผิดหวังง่ายทีเดียวคือเราอย่าไปตั้งความหวังถ้าเราอยากจะผิดหวัง
ครับอย่าตั้งความหวังไว้สูง
ก็ไปตั้งความหวังไว้ปุ๊บเราก็จะผิดหวัง
ครับ
เนี่ยการทำธุรกิจหรือทำงานเนี่ยหลักการง่ายๆเวลาบริการลูกค้าเราจะทำให้ลูกค้าผิดหวังง่ายทีเดียวคือเราไปสร้างความหวังให้ลูกค้าเยอะๆ
ใช่ครับ
ว่าร้านเราเนี่ยเอออร่อยมากถูกมากสวยมากนะเราสวยมากเราดีมากเรารวยมากพอเขาแต่งงานเราเราเขามาใช้บริการของเราหรือมากินข้าวของร้านเราทั้งทั้งที่ดีอยู่แล้วแต่เขาก็ผิดหวังเพราะว่าเราไปโฆษณามากจน
ใช่ครับ
เกินไปเราไปหวังมากเกินไปเราก็เลยผิดหวัง
กดดัน กดดันตัวเองครับผม
โอเค แสดงความยินดีโชคดีครับ
ครับผม ดีใจไล่เด้อได้หนึ่งล้านบาทอิชิตันให้รางวัลจริงๆครับวันนี้ผมได้หนึ่งล้านบาทพนักงานเซเว่นหรือว่าทุกคนส่งไป จะได้หนึ่งล้านเหมือนผมครับได้จริงครับคุณตั้นให้จริงๆขอบคุณครับ
นะครับทุกคนมีสิทธิ์นะครับแค่เป็นลูกค้าชาเขียวอิชิตันมีฝาเหลือกล่องส่งรหัสไม่ต้องส่งชิ้นส่วนนะครับส่งรหัสใต้ฝามือถือทุกเครือข่ายส่งฟรีนะครับ
ครับดอกจันสี่
ง่ายๆคุณมีตามีนิ้วมีโทรศัพท์อ่านตามใต้ฝามีรหัสอ่านตามในกล่องมันเขียนยังไงอ่านตามในนั้นนะแล้วก็ส่งออก
เราเก็บฝาให้ไว้ดีสำคัญ
เก็บถ้าใช้ถ้าคุณ โชคดีคุณก็ได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทถ้าไม่ได้เก็บไว้ต่อยี่สิบหกลุ้นอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านพร้อม
ไอโฟน ห้า
ห้าอีก กี่เครื่อง ร้อยเครื่อง
เอาร้อยคือ
ขอให้คุณโชคดีสาธุครับ
ครับ
โอ้
นี่นะครับเป็นผู้โชคดีที่ได้ทองคำหนึ่งล้านบาทจากอิชิตัน
น้องอุดม คุณดังมาก แถวนี้ก็มีของคุณ แต่ไม่มีกล่อง ขายดีขายดีไหมขายดีไหม อ่าไม่ได้มีแค่เก้านะครับอุดม มี เก้าจุดห้า ด้วย ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช ดี ด้วยขายแผ่นเท่าไหร่อะ ขายเท่าไหร่ แค่แปดสิบบาทชัดกว่าของจริงอีก แล้วมีเดียวเดียวกับตามไหม
มีค่ะแต่ว่าต้อง
เอาต้องสั่งเลยไหม